สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ยิ้มจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมายิ้มใช้อะไรไปบ้างแล้วก็ชอบนะคะเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับของชิ้นแรกนะคะจริงๆก็ไม่ได้เพิ่งเริ่มใช้ในเดือนกรกฎาคมหรอกค่ะก็ใช้มา ได้ 2-3 ปีแล้วแหละก็คือตัว น้ำยาทำความสะอาดพัฟกับฟองน้ำนะคะของไดโซ ตัวนี้ยิ้มใช้ในการทำความสะอาดแปรงด้วยนะคะแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วมันเป็นน้ำยาทำความสะอาดพัฟ กับฟองน้ำแต่ตัวยิ้มเองคือยิ้มใช้กับแปรงแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ที่ชอบตัวนี้เพราะว่า ยิ้มรู้สึกว่ามันสะอาดดีอะก่อนหน้านี้ยิ้มเคยใช้ ไอตัวสบู่เด็กอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่สะอาดเท่าตัวแปรงก็ตัวฟองน้ำมันยังมีรอยคราบอยู่นะคะแต่พอหันมาใช้ตัวนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันสะอาดดี ก็ถ้ามีใครสนใจก็ลองดูนะคะตัวต่อมานะคะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จริงๆก็ใช้มาตั้งนานแล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้มาเล่าให้ฟังแล้วก็ในช่วงประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยยิ้มเปลี่ยนไปทดลองใช้ฟาวเดชั่นต่างๆนะคะก็เลยไม่ได้ ใช้ BB สิ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือตัวนี้ค่ะ BB ครีมของยิ้มไม่เคยอ่านเสียงออกเสียงยี่ห้อมันได้เลยอะมันชื่ออะไรอะ Lioele ปะ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจตัวนี้ยิ้มได้ทดลองใช้ครั้งแรกเมื่อตอนที่กลับไปไทยประมาณ2ปีก่อน ซื้อมาหลอดนึงแล้วก็ปรากฏว่าชอบนะคะก็เลยมีการฝากเพื่อนของเพื่อนซึ่งเขามาเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะมาอีกหลอดนึงซึ่งหมายถึงว่าตัวนี้เป็นหลอดที่2นะคะหลอดแรกได้หมดไปสักพักนึงละ เหตุผลที่ชอบเพราะว่ายิ้มรู้สึกว่าทาไปแล้วเนี่ยมัน หนึ่งคือมันทำให้สีผิวเนี่ยมันดู เสมอกันนิดนึงเนาะแต่ว่ามันก็ยังดูเป็นธรรมชาติแล้วก็มีการดิวอี้ ดูแบบว่า ผิวดูไม่แห้งอะไรเงี้ยค่ะยิ้มก็เลยชอบแต่ในเรื่องของการทำให้ makeup ติดทนนานหรือว่าคุมมันอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ใช่เนาะซึ่งหลายๆคนก็คงทราบว่า BB ครีมมันค่อนข้างจะเน้นในเรื่องของการทำให้ผิวดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูชุ่มชื้นนะคะยิ้มก็เลยชอบ ต้องขอโทษด้วยนะคะแสงมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานิดนึงยิ้มพยายามเลือกวันที่คิดว่าแสงสวยแล้วแต่ว่ามันมีเมฆเนาะคือพระอาทิตย์มันก็เข้าก็ออกอะไรเงี้ยค่ะก็ยิ้มอาจจะต้องมีการปรับแสง ในวิดีโอนิดนึงเนาะเวลาในระหว่างถ่ายไปอะไรเงี้ยยังไงก็ต้องขอโทษล่วงหน้าด้วยนะคะโอเค เรามาคุยกันเรื่องผลิตภัณฑ์ที่ยิ้ม ตัวอื่นที่ยิ้มใช้แล้วก็ชอบในเดือน July ที่ผ่านมาแล้วกันนะคะ สำหรับอายแชโดว์ตัวแรกที่ยิ้มอยากจะพูดถึงนะก็คือ MAC Show Stopper ค่ะเห็นได้ว่ายิ้มใช้ขุดใช้จนมันฮิตแพนละ เหตุผลที่ชอบตัวนี้และอยากจะพูดถึงนะคะเพราะว่ายิ้มรู้สึกว่ามันเป็นอายแชโดว์ที่มันไม่ pigmented สีมันไม่เข้มเกินไปเพราะฉะนั้นเวลายิ้มทายิ้มรู้สึกว่ามันไม่ค่อยพลาดสำหรับตัวเราเองนะแล้วก็มันเป็นสีน้ำตาลเข้มที่กำลังพอเหมาะคือยิ้มสามารถใช้ในการทาตรงหางตาเพื่อให้ ไอตัวอายแชโดว์ที่เราทาลงไปเนี่ยมันดู dimension มากขึ้นไอลุคที่เราแต่งนะคะแล้วก็รวมไปถึงยิ้มสามารถใช้เขาในการเซต ไอตัวอายไลเนอร์ได้ด้วยนะคะยิ้มก็เลยชอบ และอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็น single eyeshadow ด้วยไงคือยิ้มรู้สึกว่าเวลายิ้มไปไหนยิ้มจะหยิบเข้าไปด้วยถ้าเกิดว่าไอตัว eyeshadow palette ที่ยิ้มเอาไปอ่ะมันไม่มีสีน้ำตาลเข้มที่พอเหมาะนะคะยิ้มก็จะหยิบเข้าไปด้วยเสมอ ต่อมาเป็นอีกตัวหนึ่งค่ะที่อาจจะน่าเบื่อ แสงหายไปอีกแล้วแล้วกำลังจะออกมา <laughs> คือ Urban Decay สี Beware ค่ะตัวนี้ จริงๆเลยยิ้มได้มาจากไอตัว palette ที่ชื่อ Oz นะคะแต่ว่าพอดียิ้มมี packaging ของไอตัว Single Eyeshadow ของ Urban Decay ยิ้มก็เลยถอดเอาสีนี้ออกมาใส่แยกไว้นะคะเพราะว่าบางทีมันก็พกไปไหนมาไหนง่ายดีถ้าเราอยากจะเอาไปแค่สีเดียวเนาะ เหตุผลที่ชอบสีนี้นะคะคือไม่รู้เหมือนกันคือเดือนที่ผ่านมาเนี่ยขุด เก็บเข้าไปแล้วก็ขุดกลับออกมาใช้เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นสีที่เหมาะมากนะคะในการใช้เป็นสี transition แล้วก็เขาเป็นสีที่ blend ง่ายจริงๆยิ้มก็เลยชอบนะคะ ตัวนี้ตอนนี้สามารถซื้อเป็นเดี่ยวๆได้แล้วนะคะถ้าเกิดจะมีใครสนใจก็ สามารถซื้อแยกได้เนาะ ต่อมา เป็นอายแชโดว์ของ Burberry ทั้งสองตัวไม่สามารถเลือกได้ว่าชอบตัวไหนมากกว่ากันก็เลยขอพูดถึงทั้งสองตัวนะคะก็ นี่ค่ะ หลายๆคนบอกว่าเฮ้ย มันหน้าตาคล้ายๆกันเลยอ่ะมันไม่เหมือนค่ะ มันคล้ายนะคะแต่มันไม่เหมือน <laughs> ตัวฝั่งนี้คือ Pale Barley ค่ะเบอร์22และฝั่งนี้นะคะคือ Rosewood เบอร์9ค่ะถามว่าทำไมถึงชอบหนึ่งเลยก็คือชอบสีนะคะ ดูสีสวยงามปะ ดีมจะ swatch ให้ดูนะ นี่คือ Pale Barley นะคะ ตัว Pale Barley เนี่ยสีมันจะออก สีติ่งติ่งน้ำตาลน้ำตาลมันไม่ใช่น้ำตาลเนี่ยมันแชมเปญนิดนึงนะคะส่วนไอตัว Rosewood เนี่ยมันจะมีติ่งของความเป็น mauve อยู่ในนั้นก็คือมีติ่งของ สีม่วงออกเทาๆอยู่ในนั้นนะคะ ทั้งสองสีเป็นสีที่ทาบนเปลือกตาแล้วก็สวยมากนะคะคือรู้สึกว่าเวลาแต่งหน้าไปทำงานเนี่ยเป็นสีที่ทาง่ายแล้วก็สวย อีกเหตุผลหนึ่งที่ยิ้มชอบเขาเนี่ยก็คือว่ายิ้มรู้สึกว่าตัวเนื้อผลิตภัณฑ์เขาค่ะมัน blend ง่ายมัน buttery คือมันนิ่มแต่มันไม่นิ่มจนเกินไปเวลาเราเอาแปรงแตะลงไปตรงเนื้อผลิตภัณฑ์อ่ะมันไม่ได้มีตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ฟุ้งออกมาที่ทำให้เกิดการ fall out อะไรพวกนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งคือยิ้มรู้สึกว่าเขาอาจจะแพงจริงคือราคาเขาอาจจะแพงจริงนะคะแต่ว่าถ้าเรามาเปรียบเทียบกับปริมาณเนี่ย จะเปรียบเทียบให้ดูนะคะก็คือไอตัว Burberry Eyeshadow เนี่ย 2.5 กรัมแต่ไอตัว MAC เนี่ยมันรู้สึกจะ 1.5 นะคะ แต่ที่ออสเตรเลียเนี่ยอันเนี้ยจะ45ดอลอันเนี้ย36ดอล ก็คือราคาเอาจริงๆแล้วว่า Burberry อ่ะถูกกว่าด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นยิ้มคิดว่าสำหรับใครที่ ไม่ได้ต้องการจะมีอายแชโดว์เยอะแยะมากมายนะคะอยากจะมีแค่พอสมควรที่รู้สึกว่าฉันใช้แล้วฉันโอเคฉันชอบฉัน happy แล้วก็ happy ที่จะใช้สีเดิมๆอะไรเงี้ยนะคะยิ้มว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มนะเพราะว่ามันสวยแล้วมันก็ได้เยอะคือมันใช้ได้นานมากๆเลยทีเดียวนะคะต่อมา ถึงไหนแล้วโอเคก็เป็น Eyeshadow Stick นะคะมีอยู่2อันที่วันนี้อยากจะพูดถึงนะคะตัวหนึ่งก็คือเพิ่งได้มาเมื่อไม่นานมานี้นะคะเป็น Color Chameleon ของ Charlotte Tilbury ถามว่าทำไมถึงชอบเพราะรู้สึกว่าเขาทำให้ Eyeshadow อยู่ติดทนนานดีนะคะก็ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวยิ้มอาจจะอยากซื้อ เพิ่มนะในสีอื่นแต่ว่าก็ต้องดูอีกทีนึงว่าจะเป็นสีไหนนะคะ โหดูแสงเปลี่ยนดิ มืดเลย อันนี้คือตัว Color Chameleon สีที่ยิ้มมีคือ Champagne Diamond นะคะก็จะมีเป็น glitter อยู่ในนั้นนิดนึงเนาะก็ใครอยากจะทดลองใช้ก็ต้องดูนิดนึงเนาะว่ามันเหมาะสมกับที่ที่เราจะแต่งไปหรือเปล่านะคะ อีกตัวหนึ่งที่อยากจะพูดถึงนะคะก็คือเป็น Laura Mercier ค่ะตัวนี้ ชื่อสี Golden นะคะเป็น Caviar Eyeshadow Stick มั้งรู้สึกชื่อเต็ม ตัวนี้ยิ้มก็ชอบนะคะคือ ทาง่ายดีแล้วก็ blend ค่อนข้างง่ายนะคะแล้วก็ช่วยให้ Eyeshadow อยู่ติดทนนานแต่ต้องบอกอีกแล้วนะคะว่าทั้งสองตัวที่ยิ้มพูดถึงเนี่ยคือเวลายิ้มใช้ครีม Eyeshadow เนี่ยยิ้มจะทาไอ powder eyeshadow ทับลงไปนะคะยิ้มไม่เคยใช้เขาเดี่ยวๆนะพิมรู้สึกว่าเดี๋ยวเขา crease นะคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวนี้ยิ้มต้องเล่าให้ฟัง ว่า เขา เฮ้ยมันไม่ยอมหลุดออกมา ไอตัวเนี้ยของยิ้มมันเหมือนกับมันหลุดนะคะมันแห้งแล้วมันก็ ไม่ได้แห้งแบบแห้งใช้ไม่ได้นะคือมันก็แห้งนิดนึงอะแล้วมัน เกิดอาการหัก แต่ว่ามันก็ยังใช้ได้นะคะก็ไม่ทราบว่ามีใคร มีปัญหาเดียวกับเราหรือเปล่าเนาะแต่ก็ เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอเคใส่กลับเข้าไปแล้วยังมีปัญหานี้นิดนึงนะคะอุ้ย แต่มันก็ยังใช้ได้อยู่ โอเค หมดไปแล้วนะคะเรื่องของเกี่ยวกับดวงตาเนาะต่อมา เรามาคุยกันเรื่อง ของแก้มกันดีกว่าค่ะมีอยู่2ตัวนะคะที่ใช้แล้วก็ชอบในเดือนที่ผ่านมานะคะตัวแรกเลยเนี่ย เป็น Clinique ค่ะหลายๆคนก็คงจะไม่เซอร์ไพรส์เนาะเพราะว่ามีคนเยอะแยะมากมายที่ทดลองใช้แล้วก็ชอบนะคะตัวนี้คือสี Ginger ค่ะก็เหตุผลที่ชอบเพราะว่า เขาอยู่ติดทนนานนะคะ สีเป็นสีที่สวยทาง่าย ยิ้มรู้สึกว่าสีเขาไม่เข้มมากจนเกินไปเวลาทาแล้วคือ blush เนาะเวลาสีมันเข้มมากเกินไปเนี่ยบางทีทามันต้องระวังแต่ยิ้มรู้สึกว่าตัวเนี้ยคือเนื้อสีเขา สวยกำลังพอดีไม่เข้มจนเกินไปนะคะทาแล้วก็ไม่ต้องระวังมากแล้วเขาก็มียิ้มรู้สึกว่าเขามี sheen อยู่ในนั้นนิดๆเพราะฉะนั้นเวลาทาลงไปบนแก้มยิ้มรู้สึกว่ามันทำให้ผิวสุขภาพดีเนาะ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะไปซื้อสีที่มันชื่ออะไรแพนซี่ป่ะที่มันเป็นสีม่วงอะ แต่ว่ารู้สึกว่าในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาซื้อเครื่องสำอางไปเยอะมาก ก็พยายามจะ ลดละเลิกอยู่นะคะก็เดี๋ยวดูกันอีกทีเนาะว่าเป็นยังไง <laughs> คงว่าจะเลิกได้นานเท่าไหร่นะคะ <laughs> อีกตัวนึงนะคะที่เพิ่งได้ในเดือนที่ผ่านมาแล้วก็ใช้แล้วก็ชอบนะคะก็คือ Charlotte Tilbury ค่ะตัวนี้ Cheek to Chic นะคะชื่อ Love is the Drug นะคะ เป็นสีชมพู คือยิ้มมีสี Ecstasy ซึ่งเป็นสี Coral แล้วก็มีเป็น sheen อยู่ในนั้นนะคะมาแล้วแล้วก็ชอบก็เลยพอ Charlotte Tilbury เขาเปิดส่งมาที่ออสเตรเลียยิ้มก็เลยซื้อตัวนี้มาทดลองใช้นะคะก็มันคงไม่มีสีอื่นที่ยิ้มชอบละคือสีอื่นใน range ที่เขามีในยิ้มไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะคะก็เลยมีโอกาสได้ตัวนี้มาแล้วก็คงณตอนนี้คงไม่มีสีอื่นใน range ของเขาที่ยิ้มชอบแล้วก็ซื้อแล้วนะคะ เหตุผลที่ชอบก็จริงๆก็คล้ายๆกับตัว Clinique อะค่ะก็คือมันเป็นสีที่สวยนวลนะคะแล้วก็เขาอยู่ติดทน ทั้งวันแล้วก็เขามีเนื้อ sheen อยู่ในนี้เพราะฉะนั้นเวลาเราทาไปแล้วก็ สุขภาพดีถามว่าตัวไหนดีกว่ากันไหมณเวลานี้ต้องบอกว่ายิ้มว่าเขาก็ดีพอๆกันนะคะเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่ใครชอบยี่ห้อไหนมากกว่ากันนะเนาะก็อยู่ที่ว่า budget ด้วยว่ามีงบอยู่เท่าไหร่แล้วก็อยากจะ จ่ายเงินกับตัวไหนมากกว่านะคะ โอเคต่อมา เฮ้ยใกล้หมดแล้วนะเฮ้ยตัวผลิตภัณฑ์ตาอีกตัวนึงเมื่อกี้ลืมพูดถึงนะคะตัวนี้เป็น อายไลเนอร์ค่ะของ MAC หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ มีอะไรติดอยู่ตรงนี้นั่นคือเป็นสัญลักษณ์ที่ยิ้มติดไว้นะคะ <laughs> ว่า คือเป็น เวลายิ้มใช้อายไลเนอร์ตัวไหนหรือยิ้มชอบยิ้มเอา ไอตัวยาทาเล็บอะค่ะมาแปะไว้จะได้จำได้เพราะว่ามันมีอยู่หลายตัวบางทีใช้แบบปนกันไปปนกันมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ กลัวเดี๋ยวลืม <laughs> ยิ้มก็เลยทำเป็นสัญลักษณ์เอาไว้นะคะตัวนี้มันชื่อ Technakohl Liner Eyeliner Kajal นะคะตัวนี้ชื่อสี Brown Border เหตุผลที่ชอบเพราะว่าเขาไม่นิ่มจนเกินไปเขาไม่แข็งจนเกินไปแล้วก็เขาอยู่ติดทน บนเปลือกตายิ้มค่อนข้างจะโอเคนะคะคือ สำหรับยิ้มอ่ะเขาอยู่ติดทนดีกว่า Urban Decay นะคือ Urban Decay เนี่ยเปลือกตาบนขอบตาด้านบนนะโอเคแต่ว่าตรงด้านล่างไม่ได้เลยนะคะคือเขาไหล ก็เลยชอบตัวนี้มากกว่านะ ค่ะก็เรามาพูดถึงเรื่องลิปสติกกันดีกว่าค่ะก็ดูเหมือนว่าจะมีหลายตัวนะแต่จริงๆแล้วบางตัวยิ้มใช้ไปเมื่อเดือนที่แล้วยิ้มลืมพูดถึง <laughs> ก็เลยเอามาเล่าในเดือนนี้นะคะก็เลยดูเหมือนว่าเดือนนี้จะชอบลิปสติกเยอะแยะมากมายเนาะ ตัวแรกคือ ลืมมาพูดถึงในเดือนที่ผ่านมาค่ะเพราะว่ายิ้มใช้ลิมเอาไปใส่ในไอตัว กระเป๋าเครื่องสำอางที่อยู่ในกระเป๋าที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะพอถ่ายอะไรเสร็จแล้วอัปโหลดเรียบร้อยแล้วอ้าวลืม ก็คือตัวนี้นะคะเป็น Marc Jacobs ชื่อสี Magenta นะคะ224ตัวนี้เป็นตัวที่ได้มากับเซตที่ยิ้มไปแลก point มากับ Sephora นะคะในฮอ ก่อนหน้านู้นนะคะก็คือก็ชอบอะค่ะมันเป็นสี matte ที่สวยแล้วก็ยิ้มรู้สึกว่าเขามี เหมือนกระติ่งความเป็นเหลือบๆสีม่วงอยู่ในนั้นด้วยนะคะคือ ในคำว่า matte ในที่นี้คือเขาไม่มีความ glossy อยู่ในตัวผลิตภัณฑ์แต่ยิ้มรู้สึกว่าเขามีความ เหลือบม่วงอยู่ในนั้นนิดๆนะ สวยดีชอบ ต่อมาค่ะเป็น L'Oreal นะคะ Collection Exclusive by Blake ตัวนี้เพิ่งได้มา แล้วก็ชอบมากเลย รู้สึกว่าเขาแบบ ดู sophisticated ดู glamorous นะคะเวลาเราทาลงไปเรารู้สึกแบบ <laughs> มันแปลว่าอะไร <laughs> คือทาลงไปรู้สึกแบบฮอลลีวูดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าทาแล้วคงไปเดิน red carpet ได้อะไรประมาณนั้นนะคะ <laughs> คือตัวนี้เป็นลิปสี matte นะคะแล้วก็ไม่รู้สึกแห้ง จนเกินไปก็ดีค่ะชอบใครสนใจก็ลองแวะไปดูที่ L'Oreal นะ อีกตัวหนึ่งที่ก็ชอบเหมือนกันนะคะเป็นสี matte อีกแล้วเหมือนเดือนที่ผ่านมาชอบลิปสี matte ค่อนข้างจะเยอะนะคะนี่เป็นสีที่ยิ้มทาอยู่ตอนนี้เนาะตัวนี้เพิ่งได้มาเหมือนกันค่ะตอนขากลับเข้ามานะคะก็คือ MAC Taupe ค่ะ สวยอะ รู้สึกว่าทาแล้วมันแบบ ยิ้มรู้สึกว่ามันเป็นสีที่น่าสนใจดี ทาให้ดูอีกรอบ เป็นสีที่รู้สึกว่าทาไปแล้วรู้สึกแบบ นึกถึงแบบรูปภาพสีซีเปียปะคือมันออกแนวแบบ เหมือนมันเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลอมแดงแดงนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะครีมชอบมากเลยยิ้มว่ามัน สวยมันแปลกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังไม่มีสีไหนในคอลเลกชันที่ดูหน้าตาเป็นอย่างนี้ก็เลยชอบ ยังมีอีกลิปสติกอีก2ตัวที่ยังจะต้องพูดถึงค่ะลิปสติกเยอะมากจริงๆตัวแรกนะคะเป็น MAC Angel ค่ะตัวนี้ก็หลายๆคนคงจะรู้จักนะเพราะมันก็ค่อนข้างจะดัง ชอบเพราะว่ารู้สึกว่ามันทาแล้วมันสวยดีคือเดือนที่ผ่านมามีโอกาสได้ทาตัวนี้หลายๆครั้งนะคะเป็นสีที่รู้สึกว่าเวลาเราแต่งหน้าออกไปที่ไหนแล้วก็รู้สึกอยากจะแต่งให้มันดู หวานๆนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะนี่จะเป็นสีที่จะหยิบออกมาเนาะ ยิ้มรู้สึกว่ามันเป็นสีที่เวลาแต่งไปทำงานแล้วเวลาเราอยากจะแต่งหน้าให้มันดูสุภาพนิดนึงยิ้มว่ามันเป็นสีที่เหมาะสมนะคะแล้วก็อีกอันนึงค่ะเป็น Too Faced La Creme นะคะสี Naughty Nude เฮ้ย <laughs> คือสีนี้นะคะคือมันเป็นอีกสีหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นสีนูดที่สามารถทาไป ทำงานได้เพราะมันไม่ได้นูดเกินไปนะคะแล้วก็ยิ้มรู้สึกว่ามันเป็นสีที่ค่อนข้างจะสุภาพเนาะ ยิ้มก็เลยชอบนะคะก็2ตัว เอางี้ละกัน2ตัวนี้เป็นสีที่ทาไปทำงานบ่อย ในเดือนที่ผ่านมานะคะ ส่วน อีก3สีเนี่ยเป็นสีที่ทาสลับกันในวันที่แบบว่าไม่จำเป็นจะต้องแต่งหน้าเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็น3สีที่ทา โอเคแล้วก็ตัวสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงนะคะก็คือ MAC Fix Plus ค่ะ ตัวนี้ในเดือนที่ผ่านมาใช้บ่อยนะคะเวลาทดลอง Foundation หลายตัวที่มันอาจจะดูค่อนข้างแมตต์แล้วก็อาจจะมีการลงแป้งไปแล้วมันดูเหมือนกับหน้ามันดูหนาๆแห้งๆ cakey นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะยิมก็จะใช้ตัวนี้เนาะ ยิมรู้สึกว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างจะ อเนกประสงค์เนาะคือสามารถใช้ได้หลายอย่างเป็นอะไรที่รู้สึกว่ายิ้มสามารถฉีดได้หลายๆครั้ง ในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็ รู้สึกว่าถ้าเวลาเราอยากให้หน้ามันสดชื่นหรือว่าอยากให้ makeup มันดูไม่ cakey อะไรเงี้ยครีมก็จะฉีดอยู่แต่หลายคนคิดว่าอ้าวแล้วยังชอบ Urban Decay อยู่ไหมก็ยังชอบนะคะแต่ว่าในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยได้ฉีดเขาบ่อยเท่าไหร่คือต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยิ้ม ฉีด ครั้งหนึ่งตอนเช้าก็เท่านั้นจบนะคะก็ถามว่ามันคล้ายๆกันไหมในเรื่องของการทำให้ makeup ดูไม่ cakey ยิ้มว่ามันก็คล้ายๆกันนะคะแต่ว่าตัวนี้ยิ้มจะฉีดไม่บ่อยเท่าตัวนี้นะคือตัวนี้ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกแบบอยากได้ความสดชื่นหน้ามันดู cakey นิดนึงในระหว่างวันยิ้มจะฉีดตัวนี้ สำหรับหลายๆคนที่สงสัยนะคะว่าเฮ้ยเราอยากจะซื้อตัวไหนดีอะไรเงี้ยค่ะก็อย่างที่บอกยิ้มรู้สึกว่ามัน จุดประสงค์มันต่างกันเนาะตัวนี้มันทำให้ makeup ดูสวยขึ้นนวลขึ้นทำให้หน้าสดชื่นสามารถฉีดลงไปได้ในตรงแปรงถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะใช้อายแชโดว์แบบเปียกก็คือสามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะในขณะที่ตัวนี้เนี่ยยิ้มคิดว่ามันเป็นอะไรที่ ทำให้หน้า dewy แต่ว่า มันสำหรับให้ผลิตภัณฑ์ makeup ที่เราทาลงไปเนี่ยอยู่ติดทนมากขึ้นนะคะแต่มันจะไม่อเนกประสงค์เท่าตัวนี้เนาะก็โอเคค่ะโหดูแสงยิบมืดมากเลยสำหรับเดือนนี้ค่ะยิ้มมีผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วก็ไม่ชอบแล้วก็อยากจะมาเล่าให้ฟังคือรู้สึกว่า ไหนๆใช้ของแล้วชอบแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังแล้วในเมื่อใช้แล้วไม่ชอบก็น่าจะเอามาเล่าให้ฟังด้วยนะคะก็ มันคือตัวนี้ค่ะ Marc Jacobs Eyeliner เหตุผลที่ไม่ชอบเนี่ยเพราะว่า ตอนแรกไม่ค่อยชอบเพราะรู้สึกว่าหัวมันเล็ก แล้วก็รู้สึกว่าพอเวลา ไปทาลงไป ตรงเปลือกตาเนี่ยยิ้มรู้สึกว่าเขามีแอลกอฮอล์อยู่ในนั้นค่อนข้างแรงสำหรับตัวยิ้มคือรู้สึกแบบ คือยิ้มไม่ได้แพ้นะแต่ยิ้มรู้สึกว่ามันเย็นๆแล้วเราก็รู้สึกว่าโห มันท่าทางจะมีแอลกอฮอล์เยอะมากเลยอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกแบบไม่ค่อย สบายใจเท่าไหร่ว่างั้นเถอะ แต่เหตุผลหลักๆเลยเนี่ยที่ทำให้ไม่ชอบเนี่ยคือ ทาไปแล้วเนี่ยมันแตกอะค่ะคือพอทาไปแล้วเนี่ยประมาณ 3-4 ชั่วโมงเนี่ยมันเริ่มมีรอยแตก แล้วมันก็ดูแบบไม่ชัดเจนแล้วมันก็ดูแบบ เหมือนเรา แบบไปผ่านสงครามอะไรมานึกออกปะคือมันไม่สวยอะคือต้องมานั่งเติมแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่ยี่ห้อถูกๆนะคือ ถ้ามันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่คุ้มไหม นึกออกปะคือจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นอายไลเนอร์ยี่ห้อไหน liquid eyeliner ยี่ห้อไหนจะถูกจะแพงยังไงเนี่ย ยิมคิดว่าทาไปในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยยิมคิดว่าเราไม่น่าจะต้องมาเติมนะคะโดยเฉพาะ liquid eyeliner เนี่ยเพราะยิมรู้สึกว่าแบบ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราทาไปแล้วเราก็ไม่สบายใจป่ะคือออกไปทำงานข้างนอกออกไปใช้ชีวิตประจำวันข้างนอกก็ต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยตกลงอายไลเนอร์เรามันเป็นยังไงบ้างเนี่ยต้องมานั่งดูต้องมานั่งดูแลอะไรเงี้ยคือมัน รู้สึกว่ามันไม่สมควรมันไม่เหมาะกับราคาก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่า เสียใจใช้แล้วก็เสียใจแล้วก็ไม่แนะนำนะ โอเค <laughs> นี่ก็เป็นของที่ใช้นะคะแล้วก็ชอบและ1ชิ้นที่ไม่ชอบในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเนาะก็หวังว่าทุกคนจะรักษาสุขภาพนะคะแล้วก็ยังไง เราพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่ชมสวัสดีค่ะ